สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ เริ่มกันจากภาพตลาดเช่นเคยนะคะ เราจะเห็นว่าดัชนีเนี่ยเมื่อวานไหลลงแรงในช่วงบ่ายตามสัญญาณขายจาก Modified Stochastic ในกราฟ 60 นาทีนะคะ หลังจากที่ Overbought มาเป็นเวลานาน ดูแล้ววันนี้ยังให้น้ำหนักทางลงต่อนะคะทำให้เราต้องปรับแนวต้านลงมานะคะ อยู่ที่ 1420 ถึง 1425 แล้วก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสลงมาย่ำฐานบริเวณ 1,400 จุดบวกลบนิดหน่อยเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการลงมาเนี่ยให้รอดูจนกว่าจะเกิดสัญญาณซื้อในกราฟ 60 นาทีก่อนค่อยเข้ารับนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว CPN นะคะ ตัวนี้ราคาหุ้นพักตัวออกด้านข้างมานานแล้ว แต่ก็มีแนวโน้มฟื้นตัวตามสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็กลางนะคะ รวมถึงตัว EMA ที่กลับมาเรียงตัวกันแบบ bullish แนวรับจะอยู่ที่ 46.25 นะคะ แนวต้าน 48 นะคะ ถัดไป 49 cut loss ที่ 45.50 บาท ถัดมาเป็น ASEFA นะคะ ตัวนี้นี่ยังคงความเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแรงนะคะ แล้วก็คาดว่าได้เวลาเดินหน้าต่อหลังจากที่พักตัวไปหลายวันนะคะ ตามสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ รวมถึง volume ที่เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว รับ 4.90 บาทนะคะ ต้าน 5.25 บาทถึง 5.35 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 4.84 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น WHA นะคะ ตัวนี้วิ่งขึ้นมาด้วย volume พองโตทีเดียวนะคะ สัญญาณซื้อก็มีจากเครื่องมือหลายตัว โดยเฉพาะการที่ MACD กลับมายืนเหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line ได้เนี่ยน่าจะส่งให้เดินต่อไม่ยากนะคะ รับที่ 3.36 บาท ต้าน 3.50 บาท 3.58 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 3.30 บาทค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ